สวัสดีจ้ะทุกคน ป้านัทนะ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 14 เวลา 8:30 น.ก็คือทำตามสัญญา ที่เคยให้ไว้ว่าจะมาอัปเดตเรื่อง ฉีดวัคซีน ก็ วันที่ป้าไปฉีดก็คือวันที่ 10 วันนี้วันที่ 14 4 วันแล้ว อาการข้างเคียงป้าตอนแรกก็ ไม่ได้มีอะไรมากก็คือแค่ปวด หัวไหล่ข้างที่เราฉีด ชั่วโมงแรกผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย พอเข้าชั่วโมงที่2ปวดเนี่ยยกแทบไม่ได้เลย2 วันเต็มๆนี่ปวดหนักมากคือนอนตะแคงด้านนี้ไม่ได้ทับไม่ได้ แต่พอวันที่3ก็ไม่มีอะไรแล้วแบบ ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะคือรู้สึกแต่ว่าไม่ได้ปวดเหมือน2 วันแรก ก็หลังจากนั้นจนถึงวันนี้ ก็เฝ้าดูอาการตัวเองอะนะเพราะว่า ป้าได้วัคซีนของไฟเซอร์ จากการที่ ดูข่าวหรือว่า ติดตามหลายๆประเทศอะ อย่างอเมริกาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันผลข้างเคียงมันเยอะนะไฟเซอร์ ซีโนแวคซีโนฟาร์มผลข้างเคียงน้อยมากแต่ไฟเซอร์ป้าเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่ของ อเมริกาหรือว่าดูจากคลิปของหมอคนไทยที่อาศัยอยู่ประเทศอเมริกา เยอะมากเลย ป้าก็กลัวเหมือนกันนะแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่จะเกิดกับผู้หญิง เกี่ยวกับพวกลิ่มเลือดหรืออะไรประมาณนี้ แต่ป้าก็หวังว่า คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่า ตอนนี้ก็คือรู้สึกปกติดีทุกอย่าง ไม่ได้มีอะไรมากมาย หวังว่าจะผ่านไปด้วยดีก็ต้องรอเข็มที่2รอนานนะเข็มที่2ป้าจะได้วันที่12สิงหา ซึ่งตรงกับวันแม่ของเมืองไทยพอดีเลย วันนี้ก็แค่จะมาบอกข่าวเรื่องว่า รับวัคซีนเข็มแรกไม่ได้มีผลอะไร ไม่มีอาการเหนื่อยล้าหรือว่าปวดหัวหรืออะไรปวดแขนอย่างเดียว ยกไม่ขึ้นเลยล้าเพราะปกติป้าเป็นคนมีปัญหาเรื่องเส้นเอ็นอยู่แล้วใช่ไหมมันพอมาเจอไอ้เนี่ยมันเหมือนกับ หนักยิ่งกว่าเดิมอีกแต่ก็ไม่ได้กินยาแก้ปวดนะเพราะว่าทดสอบตัวเองว่า หรือว่าอยากจะรู้ว่า มันจะปวดกี่วัน อาการปวดเหมือนกับที่เราวัคซีนตอนสมัยอยู่โรงเรียนประถมเลยเหมือนกันเหมือนกับ เขาเรียกอะไรเขาจะมีฉีดอะไรตรงหัวไหล่เนี่ยฉีดวัคซีนป้องกันไอ้พวกโรคฝีดาษพวกโปลิโออะไรที่บ้านนอกเราสมัยก่อนนะ เหมือนอย่างนั้นเลยโอ๊ยปวดมากแต่ก็ผ่านไปด้วยดี เช้านี้ก็เหมือนเดิมแล้วค่ะกาแฟ <laughs> แต่ยังร้อนอยู่ยังกินไม่ได้ อีกเรื่องหนึ่งป้า จะบอกว่า <laughs> ตัวเนี้ย ป้าจะมีช่อง YouTube อีกช่องหนึ่ง ยังไม่มีคนติดตามหรอก แต่ว่าตอนแรกป้าใส่ไว้กับช่องนัดหัดทำ แต่ป้ามองว่ามันคนละเรื่องกัน ป้าก็เลยแยกไปทำอีกช่องหนึ่ง ป้าทำตุ๊กตาถุงเท้า มันเป็นความสุขที่ได้ทำ เพราะเราชอบของพวกนี้พวกงานฝีมือพวกนี้อยู่แล้วไง ตอนนี้ก็ถามว่า คลิปป้ามีเยอะไหมในช่อง นัดแฮนด์เมด ไม่เยอะมีอยู่ประมาณ 7-8 คลิป แต่ตุ๊กตาป้าทำไว้เพียบเลย เพราะว่าเวลาว่างๆอ่ะ ไม่มีอะไรทำใช่ไหมก่อนที่ป้าจะทำช่อง YouTube อ่ะ ป้าก็ทำของพวกนี้ พวกงานปัก ต่างๆ เดี๋ยวป้าจะพาไปดู ป้าหอบมาด้วยนะ มันเห็นไม่ค่อยชัดนะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานปักนะ ป้าเป็นคนทำเอง เป็นรูปลุง ป้าทำเยอะมากที่เมืองไทยอะ สมัยที่ป้าทำงานอยู่บริษัทนะ เวลาว่างป้าก็จะทำของพวกนี้ เพราะว่า มันชอบอะ ชอบมากกว่าทำกับข้าวอีก ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่ง ที่ป้าทำกับมือเอง เป็นรูปตัวเองสมัยอ้อๆ ส่วนรูปนี้ก็เหมือนกัน ปักผ้าเหมือนกัน แต่ตอนนี้ขอบอกว่าปักผ้าทำไม่ได้แล้วนะ ตามองไม่เห็น รูปนี้จะมองไม่ค่อยเห็นมันจะเป็น นาฬิกา แสงมันสะท้อนเห็นหรือเปล่าเอ่ย ตัวนี้ก็ทำเองค่ะ คือคนเราถ้าเราทำแล้วเรามีความสุขทำแล้วจะไม่รู้สึกเหนื่อย จะไม่รู้สึกท้อ แต่ถ้าทำแล้วเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เบื่อ แต่ตอนนี้ถามว่าผ้าปักพวกนี้ป้าทำได้ไหม ป้าทำไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันใช้สายตาเยอะ ดังนั้นป้าก็เลยหันมาทำพวก เขาเรียกอะไรอะตุ๊กตา ป้าก็เลยหันมาทำพวกตุ๊กตาถุงเท้า หรือ ถัก ถุงเท้าที่ใส่ในบ้าน ถักรองเท้าในบ้าน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ผ้าปิดปาก เพราะป้าก็ชอบเย็บผ้า สมัยก่อนเอาทุกอย่างเลยนะ ไปเรียนทำขนม ไปเรียนเย็บผ้า ทำงานบริษัท เสาร์อาทิตย์ไปเรียนทำขนม ไปเรียนเย็บผ้า พอ มันหลายอย่างอะ่ะ บางครั้งมันก็เหนื่อยก็เลยมีลูกมีเต้าด้วย มันช่วยก็เลยต้องเลิกไป แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่เย็บผ้าตอนนี้ก็ไม่ได้ ทำได้แต่ผ้าปิดปาก ผ้าคาดผม เพราะอะไร งานเย็บจักรเย็บเสื้อผ้าอย่างเงี้ยมันเป็นงานละเอียด เราใช้สายตาเยอะแต่อย่างไอ้ผ้าปิดปากเราหรือแมสที่ทำจากผ้าเนี่ย มันง่ายๆ มันทำแป๊บเดียวมันก็เสร็จมันไม่ต้องแบบไม่ต้องโฟกัสมากไม่ต้องแบบ เขาเรียกอะไร <laughs> คือ แบบว่ามันง่ายอ่ะมันเย็บยังไงมันก็ผ่านนะเย็บยังไงแค่เย็บให้มันติดกันดูสวยงาม ใช้ได้แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ย คุณภาพมันต้องมา ก็เลยทำไม่ได้ แค่เปลี่ยนซิป เย็บตะเข็บขาดของตัวเองของลูกก็พอแล้วแค่ไว้ตัดกางเกงนอนใส่ให้ลูกก็พอแล้วอย่างอื่นไม่เอาแล้ว <laughs> มองไม่เห็นตะเข็บ วันนี้ ป้านัทก็คงจะ จบแค่นี้นะ ป้าอยากจะฝากช่อง YouTube ของป้าอีกช่องหนึ่งก็แค่นั้นแหละ เป็นช่องงานฝีมือของป้าเอง เผื่อใครสนใจอยากจะทำให้ลูกให้หลานเล่นอะไรอย่างเงี้ย วันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะติดตามช่อง นัท แฮนด์เมดด้วยเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยขอบคุณมากนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ